สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Terra Thai Siam ค่ะ วันนี้ไปคุยเรื่องคำว่า Thiefland กับ Claimbodia ตามสื่อสังคมกันค่ะ แต่ก่อนไปรับชมโปรดกดติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยนะคะ เพื่อว่าท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ ความบาดหมางระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาโดยเฉพาะด้านวัฒนธรรมทำให้เกิดมีคำศัพท์ใหม่ๆขึ้นมาค่ะ แม้ว่าเป็นคำที่ยังไม่ได้บรรจุในพจนานุกรมอย่างออกซฟอร์ดหรือว่าเคมบริดจ์นะคะ แต่ก็มีอยู่ในพจนานุกรมศัพท์แสลงออนไลน์ Urban Dictionary ค่ะ ซึ่งใครๆก็สามารถไปเขียนคำแสลงและให้ความหมายไว้ได้ค่ะ แต่ว่าทางทีมงานจะพิจารณาอีกทีว่าจะพิมพ์ออกมาให้คนอื่นได้อ่านหรือเปล่า อย่างคำว่า Thiefland มีคนให้ความหมายไว้2คนนะคะ คนแรกชื่อมัคคิโยให้ไว้เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมเมื่อปี 2564 ค่ะ บอกว่าเป็นชื่อที่พวกชาวกัมพูชาชาตินิยมใช้เรียกประเทศไทย เนื่องจากวัฒนธรรมไทยได้รับอิทธิพลอย่างมากจากวัฒนธรรมกัมพูชา คนกัมพูชาจะอ้างว่าประเทศไทยขโมยวัฒนธรรมของพวกเขาไป และก็มียกตัวอย่างการคุยระหว่างนักท่องเที่ยว ที่บอกว่าประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่งดงามจริงๆ คนเขมรชาตินิยมก็ตอบมาทำนองตกใจนะคะ บอกว่า Thiefland ขโมยวัฒนธรรมจากกัมพูชา นั่นมันวัฒนธรรมดั้งเดิมของกัมพูชา ส่วนคุณชิอิเนะหนึ่งให้ความหมายคำว่า Thiefland ไว้เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2565 ค่ะ บอกว่าเหมือนกับคำว่ามาเลเซียที่คนอินโดนีเซียบางคนใช้กับมาเลเซีย คำว่า Thiefland เป็นคำที่คนกัมพูชาใช้ เพราะพวกเขาเชื่อว่าประเทศไทยขโมยสิ่งที่พวกเขาเป็นเจ้าของ พวกเขายังเรียกพวกเราว่า Copyland ทั้งที่ไม่ได้ทำการค้นคว้าให้ดีมาก่อน และก็มีตัวอย่างการใช้ว่า คนกัมพูชาพูดว่า Thiefland ขโมยวัฒนธรรมของเราอีกแล้ว คนไทยก็หัวเราะนะคะ ตอบว่าวัฒนธรรมที่พวกคุณอ้างก็ขโมยมาจากที่ใดที่หนึ่งในอินเดียเหมือนกัน คำว่า Thiefland มีการนำไปใช้ตามสื่อสังคมนะคะ อย่างตั้งชื่อใน Meta ใน YouTube ใน Pinterest ใน Twitter เป็นมีมและก็เป็นจิฟค่ะ ไปดูคำว่า Claimbodia กันค่ะ ซึ่งก็มีอยู่ในพจนานุกรมศัพท์แสลงและสื่อสังคมช่องอื่นๆเหมือนกัน ไปดูความหมายกันก่อนค่ะ มีคนให้คำนิยาม2คน เป็นทั้งสองคนที่ให้คำนิยามคำว่า Thiefland ค่ะ คุณมัคคิโยให้ความหมายว่า Claimbodia เป็นชื่อที่คนไทยใช้เรียกประเทศกัมพูชา เมื่อรู้สึกฉุนที่คนกัมพูชามาอ้างสิทธิในวัฒนธรรมไทย ทั้งๆที่ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากวัฒนธรรมกัมพูชา วัฒนธรรมไทยมาจากแหล่งกำเนิดที่หลากหลายและเป็นวัฒนธรรมต้นฉบับ มาดูตัวอย่างการใช้คำค่ะ โดยคนกัมพูชาบอกว่า วัฒนธรรมของ Thiefland ทั้งหมดขโมยมาจากกัมพูชา คนไทยก็ตอบกลับไปค่ะ บอกว่า หุบปากซะ พวกกัมพูชาสกปรก วัฒนธรรมไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะของตนเอง โอ๊ยทำไมคนกัมพูชาถึงโง่นัก อันนี้เป็นตามที่เขาให้ตัวอย่างไว้นะคะ แอดไม่ได้เพิ่มเติมอะไรลงไปเลยนะคะ ส่วนคุณชิเนะหนึ่งให้ความหมายว่า Claimbodia เป็นโดนิเคลมฉบับเขมร คือคำว่าโดนิเคลมก็เป็นคำแสลงนะคะ เป็นคำที่คนมาเลเซียใช้เมื่อคนอินโดนีเซียที่ไม่รู้หนังสือ พยายามอ้างสิทธิในสิ่งต่างๆ และในคนที่แต่ดั้งเดิมไม่ได้มาจากอินโดนีเซีย แต่อ้างว่าเป็นของหรือมาจากอินโดนีเซีย ดังนั้นถ้ามาดูคำว่า Claimbodia ตามที่คุณชิอิเนะหนึ่งให้ความหมาย คือเป็นคำที่คนไทยใช้เมื่อคนกัมพูชาบางคนพยายามอ้างถึงสิ่งต่างๆ หรืออ้างถึงคนที่ไม่ได้มาจากกัมพูชาว่าเป็นของหรือว่ามาจากกัมพูชา มีตัวอย่างนะคะ เช่นบอกว่าเอาอีกละ คนกัมพูชาบางคนพยายามอ้างว่าข้าวเหนียวมะม่วงเป็นของพวกเขา ฉันก็ไม่รู้ว่าพวกเขาเสพยาอะไร คำว่า Claimbodia ก็มีใช้ตามสื่อสังคมหลายแพลตฟอร์มนะคะ เช่นใน Pinterest ใน Meta ใน YouTube Reddit กลุ่มใน Reddit กลุ่มนี้บอกว่าเป็นกลุ่มคนไทยค่ะ ที่ต้องการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย และขจัดการหลอกลวงของกัมพูชา คำว่า Claimbodia ก็มีใน GIF ของเทอร์เนอร์ด้วยเช่นกันค่ะ จากทวีตใน Twitter นี้จะเห็นว่าคำว่า Claimbodia เป็นการใช้ตั้งแต่เมื่อปี 2018 นะคะ หลายปีก่อนที่จะมีการลงความหมายใน Urban Dictionary ค่ะ แอดแจ้งตรงนี้เลยนะคะว่าช่องนี้ไม่ได้นำเสนอหรือสนับสนุนให้เกิดความเกลียดชังระหว่างชาติค่ะ แต่สะท้อนให้เห็นพัฒนาการของภาษาที่เกิดขึ้นจากความบาดหมางระหว่างชาติ เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งระหว่างไทยกับกัมพูชา และระหว่างมาเลเซียกับอินโดนีเซียนะคะ การใช้คำว่า Thiefland กับ Claimbodia เข้าข่ายผิดนโยบายในมาตรฐานชุมชน ตามแพลตฟอร์มสื่อสังคมหรือเปล่า เราจะไปติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องด้วยค่ะ